สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแซมไรเดอร์ครับผมอ่า วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่สิบห้านะทุกคน ก็ไม่ได้ไปไหนนะวันนี้ วันหยุด ทำงานนะทุกคน ว่าจะไปขับรถเล่นที่สะพานใหม่นะทุกคนเออตอนนี้เราก็อยู่กันที่เส้นบางนาตราดนะ ไปเรื่อยๆวันนี้ก็กะว่าจะไป กันที่ สะพานใหม่นะ สะพานใหม่ ชลบุรี ขี่รถเล่นชิวๆวันนี้มีเวลา ไม่รีบขับเรื่อยๆครับ ตามที่สิบล้อไป มอไซค์เขาไม่ให้วิ่งข้างในนะ ถ้าเขาเจอเขาจับ ถ้าเขาไม่เจอก็ไม่เป็นไร แต่เราไม่วิ่งดีกว่านะเราทำตามกฎแซงท้ายจะได้ไหมเนี่ย ไม่ว่ากันนะลูกพี่ใหญ่ แม่น้ำบางปะกงครับทุกคน ว้าวสวยจริง ว้าวได้ปะเนาะ โอ้มุมนี้มันได้ว่ะทุกคน ห้ามจอด ไปครับ ตอนนี้ก็จะถึงแล้ว อีกสี่กิโลเราก็ถึงแล้วนะสะพานใหม่ ไม่ได้ไกลจากฉะเทรามากนะทุกคน เราว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกไงเราออกมาประมาณตอนนี้ก็เวลาห้าโมงสามนาทีนะเราออกมาสี่โมงกว่าแล้ว สี่โมง สี่สิบแล้วมั้งผมก็ไม่ได้ดูนาฬิกาตอนออกมา ก็ต้องมาเลี้ยวตรงไฟแดงนะถ้าผมจำอะไร จำไม่ผิดนะ น่าจะทันอยู่มั้ง แต่ผมจะกลับรถไปเข้าตรงปกติมันเลี้ยวนี่ก็ได้นะทุกคนแต่ผมจะไปเข้าตรงตรงเริ่มต้นเลย เออ เพราะตรงนี้มันน่าจะเป็นตลาดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ตอนนี้เราก็อยู่ตรงทาง นี่เลยนะตรงเริ่มต้นเลยนะ สะพานใหม่มาดูซิว่ามันจะสวยหรือเปล่า ห้ามจอด ว้าว สวย ว้าว ใช้ได้อยู่ อากาศดี โอ้ สวยว่ะ ท้ายมันสวยดีว่ะ โอ้ย มีตกปลาด้วย อันนี้แหละ น้ำ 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 อืม ฝั่งนี้มีที่จอดด้วยเว้ย หมึกช็อตชาชิมิ กินไม่เป็นว่าหมึกช็อต อืม อ๋อ เฮ้ย มันสะท้อนแสงนะทุกคน มันมองไม่เห็น โอ้โห ตรงนี้สวยมาก ก็จะมีร้านขายของเป็นระยะระยะ โอ้ ไกลอยู่เนี่ย สะพานเนี่ย ยาวมาก ตกปลา นั่งเล่น โอ้ เราลืมเก้าอี้ว่ะ นั่ง อ๋อ มันจะมีให้จอดเป็นช่วงๆ ช่วงๆ ช่วงๆ ยาวเลยนี่ว่า คน นั่นแหละ หมดยัง หมดแล้ว อืม กลับรถเดหมดแล้ว อันนี้คืออะไรสนามกีฬา มีกีฬาวะ เราต้องไปหาที่นั่งรอดูพระอาทิตย์ตกหน่อยถ่ายรูปหน่อย โหโคตรสวย นะแต่ว่าผมว่าน่าจะไปมุมนั้นว่ะมุมนั้นแม่งน่าจะสวยว่ะ คนเยอะว่ะ ว่าผมกลับไปตรงนู้นอ่ะสวย แถวนี้คนเยอะมาก หกโมงครึ่งอ่าเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วทุกคนนะ สวยอยู่นะทุกคนนะ อากาศดีด้วย ลมแรง โอ้ นั่ง ผมลืมเอาเก้าอี้มา ผมเลยไม่มีที่นั่งนะ ไปครับ เดินทางกลับ คนเยอะอยู่คนเยอะด้วย น้ำมันลงแล้ว ตอนข้ามน้ำลง อืมตรงนี้ก็วิวดี เมซอนปิดแล้วครับ ไปนะพี่ผมขออนุญาตแซงซ้ายนะพี่ อืมแถวนี้ห้ามจอดแต่จอดบานเลย ก็ดีนะ นั่งชิว ไปแล้วทุกคนตอนนี้ก็เวลา หกโมงสามสิบเก้านาทีไปเราจวดจ้าดกลับบ้าน เราถ่ายทุกคนชมไปได้นะ อากาศดีเลยแหละทุกคนแบบมันแบบไม่ได้แบบ ร้อนมากนะเพราะ ตรงทะเลมันมีลมอยู่นะ ไปครับเดินทางกลับบ้านเรา ขอเปิด จี พี เอส แป๊บ บ้านครับไปลุย เจ็ดฟุต หกโมง สี่สิบสองนาที ดูดิว่าเราจะถึงบ้านกี่โมงนะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงแถวๆบางปะกงแล้วทุกคนนะ ไม่ได้ไกลมากนะ ถ้าจริงๆถ้าวิ่งข้างในอ่ะแป๊บเดียว ว่ามันทำความเร็วไม่ได้นะ แต่ถ้าวิ่งข้างนอกอย่างเงี้ย มันมันทำความเร็วไม่ได้แล้วก็มันอันตรายด้วยถ้าขับเร็วๆอ่ะ ทั้งรถสิบล้อรถอะไรมันเยอะนะทุกคน ไฟมองอะไรไม่เห็นเลย ไปเรื่อยๆดีกว่า เนี่ยดูผมไม่ได้เปิดสปอตไลท์นะ แต่โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยแต่มันมีไฟถนนไงทุกคนก็เลยไม่เปิด ถ้าไม่มีไฟถนนนะโอ้ยอม แต่มันไม่สูงนะสปอตไลท์ผมต่ำกว่าไฟหน้านะ เฮ้ยฝั่งนู้นรถเยอะ โอ้เสียงยางดังมากเลยทุกคนนะ โอ้งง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  ดังนะ Bridgestone Battlax เอ ที สี่หนึ่ง ยางเป็นบ้างอ่ะดังอยู่แล้วทุกคน ไม่ต้องห่วง แต่ผมรับได้นะ จะได้ไม่เหงาไงเวลาขับ ร้อนขามาก ถ้าใส่กางเกงขาสั้นนี่มีมีไหมอ่ะมีแดงอ่ะทุกคน นี่แหละเหตุผลที่ไม่อยากเข้าในเมืองพอติดปุ๊บโอ้โหโคตรร้อนเหมือนนั่งอยู่บนเตา เฮ้ยเขาแดงแล้วน่ะแดงกลับรถอ่ะเขาก็มีบอกอยู่ ทำไมคุณ เป็นคนนิสัยแบบนี้ น่าจะเป็นของเราแล้วนะ ไปครับ สิบกิโลฉะเชิงเทราแต่ไม่น่าถึง เพราะว่าเราเลี้ยวตรงตรงนี้นี่ พ้นไฟแดงนี้เราก็น่าจะถึงว่าอีกสามกิโล ให้เราเลี้ยวขวา ว้าว ว้าวมุมนี้ ไฟสวยทุกคน มองอะไรไม่เห็นเลยไม่ได้เปิดสปอตไลท์ ดีนะมีไฟทาง งานแย่ เอาจริงๆสปอตไลท์ถ้ามองเห็นก็ไม่อยากเปิดหรอกนะทุกคน <laughs> กลัวมันแยงตาเขา เนี่ยถ้ามีไฟทางเนี่ยโอ้ผมขับได้ตลอดเลยผมไม่ต้องเปิดหรอก แต่ต้องออกต่างจังหวัดแล้วไฟทางก็มีโอ้ไฟรถไฟรถมองอะไรไม่เห็นน่ะ ไฟรถรุ่นนี้ถ้าไฟรถเป็นสว่างก็โอเคอยู่ ไม่ต้องไปติดให้เปลืองตังค์เป็นดราม่าอีก โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทริปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแค่ขับรถไป เที่ยวดูพระอาทิตย์ตกเฉยๆนะทุกคนนะเออ เดี๋ยวกลัวทุกคนจะลืมกันไปให้มีคลิปลง โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม